เก้า
มันแล้วเราอยาก
เก้ารีวิวสิลูก
รีวิวเตอร์เตอร์เตอร์
อันนี้ ของเล่นซื้อจากที่ไหน
อันนี้ไม่
225 บาท ได้ตั้ง3 คันนะ
ไม่คูบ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 
อ้าวพี่ข้าวปั้นเอาแมคโครไปแล้ว เอาแมคโครน้องก้าวมา
ไม่คูบ
ข้าวปั้นจะเล่นแม็กน้องก้าวจะเล่นแมคโคร
ป๊าป๊า เห็นไหม
มีรถอะไรอีก รถบรรทุก กับรถแมคโคร โอ้รถบรรทุกสีขาว
ไม่คูบ
หม้อแม่ก็ได้ราคาพิเศษ
ก้าวจะเอาไปไหนน่ะแมคโครรถบรรทุกน่ะ
แม่ก็เลยเหลือเงินไว้ ซื้อ
รถบรรทุกพัง รถบรรทุกจะพังอย่าทำอย่างนั้นเอาไปให้แม่ซ่อมแล้ว แม่ซ่อมด้วย รถบรรทุกพัง
เอ้ามันไม่ได้พัง มันเป็นแบบนี้มันเป็นรถพ่วง รถพ่วงใหญ่ มันดำไงลูก
ก้าวเล่นไม่เป็น
เออก้าวไม่เคยเล่นคันใหญ่อะสิยังไงมันก็ดำ รถดำ
อ๋อจึง เป็นไงแมคโครใหม่เล่นดีไหม ฮะน้องก้าว รถแมคโคร แมคโครตักทราย ตึง อ่ะเล่นยังไงลูก แมคโคร ไปเอารถบรรทุกมาใส่ เร็ว เก้า อ๋อรถบรรทุกมาแล้ว โอ้ น้องก้าวแมคโคร จะเอาทรายขึ้นรถบรรทุก
แบบนี้มันทนตีนทนมือน้องก้าว
โอ้ เอาไปขายได้ที่ไหนลูก
มันไม่แตก
ชมแม่กู
ซ่อมแมคโครหน่อยแม่ให้แม่ซ่อมเร็ว
อ้าว
<laughs> แมคโคร
แม่อุตส่า
ชมแม่
ห์บอกว่าอันนี้มันทนตีนทนมือน้องก้าว
แมคโครพังแล้ว โอ้พ่อแม่ไม่จนแล้วทีนี้ น้องก้าวจะขนทรายไปขาย <laughs> โอ้ ขยันทำมาหากินเถอะลูก อ๋อตึง ไป รถแมคโคร
อ๋อมันทั้งขุดเจาะ มันเป็นแบบขุดเจาะ
มีทั้งแบบขุดแบบเจาะผู้ใหญ่ไม่รู้ อ๋อตึง โอ้
โอ้เว
แมคโคร
แม่
น้องก้าวจะเอาทรายไปขาย ที่ไหนลูก โอ้พ่อแม่ช่วยพ่อแม่หาเงิน อ๋อตึง อ๋อตึง โอ้จะเต็มละตักทรายแล้ว อ๋อ ใครสนใจทรายก็ติดต่อน้องก้าวได้ <laughs> อ๋อตึง รถแมคโคร ตักทรายไปขายให้พ่อแม่ อ๋อ ตึง ตุ้ม โอ้ เก่งจังเลยฮะ
เอาไว้ เอาไว้
แมคโคร เอาไปขายไหนทีนี้ลูก <coughs> เอาทรายไปเทไหน
เอาไว้กู
รถแมคโคร รถแมคโคร
เอาไว้กู
รถบรรทุกก็มี ตึมโอ้ โอ้รถดำตุ้ม ตุ้ม อ๋อ